ขนาดครับ อู้เกือบ30ตัวได้เด้นี่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กับการยามตุ่มครับเหมือนเดิม หลังจากคลิปที่แล้วมากู้นะครับผม ว่าสิกู้กลับบ้านแล้วครับ แต่ว่ามันก็ถืกเนาะมื้อนั้นก็เลยอดใจบ่ไหวครับ เขียวขึ้นกลับมาใส่อีกครับหาหลังนะครับ ที่แรกใส่7มันนี่เอากลับมาใส่อีกหาหลังครับค่ำๆมือก้อนละครับ ใส่ไปแค่คืนเดียวครับงวดนี้ น้ำนี่ขึ้นอีกคักคักก็เก่าครับพี่น้อง มือนั้นทั้งมาใส่ทั้งฝนตกครับ ค่ำๆจักใส่ดีบ่ดีนะครับผมจักถือจักสิถือบ่นะครับน้ำขึ้นหลายครับ ตุ่มก็จักสิหาเห็นโอ้ปลาบ่อนอยู่อ่าวนี่อยู่ครับนี่แม่นสิเป็นตะเขาวะ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหลังแรกอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับผม บ่เว้าหลายเนาะ ก่อนไปเฮ็ดงานครับผมมายามแตะเช้าครับมื้อนี้ ไปลุ้นเบิ่งพี่น้องหลังแรกครับสิคือบ่ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม อาจารย์ทุกท่านที่มีจิตใจชอบในการใส่ตุ่มครับผม หลังแรกอยู่นี่แหละครับโอ้ น้ำลึกขึ้นแล้วครับ เย็นจ่อยแล้วครับน้ำ เต้า อู้ห้อยเจาะหนาง่ายจนเป็นหู้ครับ อย่าว่าบ่เขาเด้อ สุดยอดพี่น้องมือ ถือคือเก่าครับหลังนี่ บักหลายแล้วครับ มือนี่สุดยอดครับ อู้ นี่ครับ เครื่องโล่ใดครับหลังนี่ เหงื่อท่านได้เบิดเสือครับเพราะว่าใส่ไว้มือหนึ่ง บ่ได้เอาไว้สองมือคือเก่าครับ ย่านปลาตายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับ เอเล่เลยครับมือนี่ สุดจริง อู้ แบบนี้พ่อมีกำลังใจนะพี่น้อง อู้ คุ้มค่าที่กลับมาใส่ครับผม เดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ มีเป็นปลาควยล่ามครับ กับปลาหัวแข็ง กับ มีปลาอีไทยตัวหนึ่งบ่นี่สีเหม็นๆของเขา เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับผม อู้เกือบ30ตัวได้เด้นี่ หนาวเลยครับหลังแรก เอ้า เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม เหยื่อเหลืออยู่น้อยๆนี่ครับ เหยื่อแสดงว่าปั่นอยู่ดีอยู่ครับนี่ เอ้า เก็บครับผมแก้ว หลังที่สองพี่น้อง คือบ่หลัง คือบ่มีห้อยเจาะ โอ้ โอเคอยู่ครับ ประมาณ10กว่าตัวอยู่ครับ คือแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ10กว่าตัว หัวแข็งที่โตแล้วครับเหยื่อยังเหลือครับผม ใส่แบบมือเดียวหนึ่ง เก็บครับผม ปลาเริ่มที่เขาแล้วครับ เอา แจ๋วครับ เก็บครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องนับเบิ้งครับว่ามีจักตัวนะ10ขึ้นแล้วครับ หลังที่สองเหยื่อยังเหลือครับนี่ เหยื่อห้ำเหรอครับพี่น้อง แสดงว่าเหยื่ออยู่ดีอยู่ครับ บ่เบิดง่าย ปลากับเขาครับผม เอา เก็บครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับผมแบบไวๆครับ เอาพี่น้องหลังนี้งวดก้อนกับเขาอยู่ครับ งวดนี้คือป่ะ โอ้หนาวพี่น้องเลย หนาวครับมือ โอ้ห้อยเจาะอยู่ครับ แต่คือบดิน บ่เข้าครับงวด ห้อยเจาะหน้างาครับ แต่บ่เข้า มีปลาอยู่4-5ตัวครับผม ปลาตะเพียน ตัวหนึ่ง เอ้า นี่แหละครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม โอ้ง่ายย่อนปวด เลยบ่เข้าครับ เดี๋ยวตั้งใหม่ เอ้าไปไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานต้องเฝ้าไปเฮ็ดงานครับผม เดี๋ยว เก็บก่อนครับ หลังที่4พี่น้อง อยู่เลิกแน่ครับหลัง งวดนั้นบ่ถือครับ ได้เอาหลังใหม่มาเปลี่ยนครับผม คือบ่ เนาะ 4-5ตัวครับ บ่หลาย ห้อยเจาะอยู่ครับ แต่มันบ่เข้าครับผม หลังนี้มี5-6ตัวพี่น้อง นี่ครับ อยู่ด้านในนี่ครับผม เหยื่อกับบ่เบิดครับ ฮะเก็บครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับ น้ำขึ้นหลายพี่น้อง หลังนี้ใส่ฟ้าวมือ คือบ่บุ มีอยู่ หกตัวพี่น้อง บ่หรูหราส่ำหลังแรกหลังสองปานใดครับ ปลากา ปลาเก๋งตัวหนึ่ง ปลากาสามตัว ได้ปิ้งนะครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หมานแต่หลังแรกหลังสองครับ สามหลังสุดท้ายบ่ปานใด ยังถือว่าบ่เข้าครับส่ำนี้ ใส่ไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานไปสรุปผลงานให้เบิ่งครับผม เอ้า พี่น้องครับ มาชมผลงานของเฮาครับ นี่ครับ โอ้ เกือบ 2 โลได้ครับมื้อนี้ หนัก หนักอยู่ครับ คืออยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ตุบห้าหลังครับ บ่เข้าอยู่ บ่ค่อยเข้าครับ สามหลังสุดท้ายนะ เข้าแต่หลังแรกกับหลังสองครับ หลายๆ มันก็เป็นหม่องนำนะครับเนาะ หม่องหมานหม่องบ่หมานครับ ธรรมดาเนาะ การหากินครับผม ทีแรกว่าสิกู้ไปไว้แล้วครับ เห็นน้ำขึ้นครับ โอ้ อดใจบ่ไหวครับมื้อนั้น ก็เลยกลับไปเฮ็ดเหยื่อมาใส่เนาะ ใส่ห้าหลังครับ นี่ครับ เป็นปลาหัวแข็งครับ ส่วนหลาย ปลาขาวสร้อย กับปลาคุยลามหน่อยครับนั่น ยาวๆ นะครับ นี่แหละครับเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ตุ่มห้าหลัง ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าแจ่มครับ เดี๋ยวจักหน่อยรอน้ำลงครับผม สิบ่เข้าดีกว่านี้อยู่บ่เนาะ นี่ขนาดน้ำขึ้นนะ แต่ว่าปลานี่ไข่ออกเบิดแล้วครับ จ่อยนะครับ ช่วงนี้ต้องหาแนวกินครับผม ไข่แล้วก็ต้องหาแนวกิน ติดตามเบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอีกจักสองมื้อพุ้นละบาดนี้ จั่งสิมายามครับ เพราะว่าเหยื่อมันหลายครับ มื้อนี้เฮ็ดมา จั่งใดก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานสิไปหาเฮ็ดงานแล้วครับ เช้านี้สวยแล้วครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ไปมาลุ้นคลิปหน้าครับผม สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะครับเนาะ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับ ร่ำรวยเงินทองครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ